สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนในการลงทุนความเสี่ยงนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ อี พี ที่ศูนย์กับ Max Exchange นะ อ่า Leverage นะ ก็สูงที่สุดในโลกนะ ลงทุนไป สามสิบสาม ยู เอส นะ เปิด short ห้าร้อย บี ที ซี ไว้นะ ก็อันนี้ก็ อ่า เห็นข่าวนะ ก็จริงๆรู้จัก Exchange นี้แล้วมานานแล้วหลายปีแล้วนะ แต่ว่าเมื่อก่อน leverage มันไม่ได้สูงขนาดนี้ เมื่อก่อนมันก็จะประมาณสักร้อยยี่สิบห้า ร้อยอะไรอย่างนี้นะ อ่ะ เห็นข่าว เอ้ย ก็ลองมาดู โอ้ leverage เขาสูงจริงๆถึง ห้าร้อย นะ อ่า Ethereum ห้าร้อย บี ที ซี ห้าร้อย แล้วก็จะมี ห้าร้อย ตัวอื่นๆ น่าจะเพิ่มตามมานะ อ่ะ แล้วก็เริ่ม เริ่มเข้ามาประมาณ ห้า วันที่แล้วนะ ก็ลงทุนประมาณ สามสิบสาม ยู เอส นะ ตอนแรกก็ลงทุน สิบ ยู เอส ก่อน สิบเอ็ด ก่อน แล้วก็มาอีก อ่า ยี่สิบสอง ยู เอส ก็เป็น สามสิบสาม แล้วกัน อ่ะ ไปดูกันสักเล็กน้อยนะ อ่ะ อันนี้เราก็สถานการณ์ล่าสุดนะ ก็จริงๆเนี่ยก็เราก็ไว้หลายตัวนะ ตัวนี้ก็จริงๆก็กำไรบ้างขาดทุนบ้างหลายตัวนะ อ่า เราก็เพิ่งจะมีกำไร อันนี้ก็เน้นเปิดแต่ฟิวเจอร์ จริงๆผมก็เปิดไว้หลายตัวนะ อ่า หลักๆเนี่ยจริงๆแล้วผมก็จะเล่น บี ที ซี นะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่มีเทรดที่ อ่า โอ เค เอ็กซ์ Binance อ่ะ แต่ละพอร์ตแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน อ่า โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยจะเน้นขาขึ้น แต่ว่า Binance ก็กลางๆ แล้วส่วนเห็น อ่า leverage มันสูงนะ ก็คือเกือบ กันพลาดก็เลยมา short ไว้ที่นี่นะฮะ short ไว้นะ ก็ อ่า ถ้าเกิดมันไม่ร่วงก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเราก็ถึงเราจะเปิด ห้าร้อย เอ็กซ์ margin ที่เราล็อกไว้ก็แค่ แค่เท่าไหร่เอง หนึ่งจุดห้า เท่านั้นนะ อ่า แล้วเราก็เปิดไว้เผื่อขึ้นบ้าง แต่ก็พวกขึ้นเนี่ยมันก็จะแดงๆนะ อ่า มีไอ้ตัวนี้ตัวหนึ่งนะที่เขียวบ้างนะ ตัวอื่นก็ทำ ทำกำไรไปบ้างแล้วนะ อ่า ตัวอื่นๆก็ที่เราก็ทำกำไรไป อ่า พอปิด position เนี่ยก็ อันนี้ เอ็กซ์ วี จี ก็ปิดกำไร สองจุดเจ็ด นะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ อาร์ ดี เอ็น ที ก็ ศูนย์จุดสอง บางตัวก็ขาดทุนนะ Solana นะ อ่า เอ เอ วี อี ก็ขาดทุนนะ ก็ขาดทุนบ้างหลายตัวบ้างนะ ก็เพิ่งจะมีกำไรนะ เพราะว่า อ่า ประมาณนี้นะ ก็เราก็ยังไม่ปิดสถานะนะ มันก็จะมีโอกาสที่จะขาดทุนอยู่นะ ตอนนี้นะ แต่เราก็ถือว่า มาเทรด Exchange นี้นะ เอ้า ขึ้นไปถึง สิบ เลยนะ นะ ตัว ตัว leverage สูงๆ ก็จะมีตัวอะไรมั่ง ก็จะมี หลักๆก็นี่นะ บี ที ซี ห้าร้อย Ethereum ห้าร้อย Solana สามร้อย นะ ถึงประกาศว่า ห้าร้อย อื่นๆ ก็กำลังจะตามมา มีแนวโน้มนะ ก็จะประมาณนี้นะ โอเค แต่เราก็ ก็ไม่ได้เล่นเสี่ยงมากนะ ห้าร้อย ก็ถือว่าไม่ได้เสี่ยงมากเพราะเราลงทุนนิดเดียวนะ เพราะว่าเราก็จำกัดได้ว่าเอ๊ะมันจะเสียเท่าไหร่นะอะไรอย่างนี้นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Max Exchange นะที่มาเปิด short ห้าร้อย บี ห้าร้อย X บี ที ซี นะด้วยทุน สามสิบสาม ยู เอส ตอนนี้ก็ยังถือว่ามีกำไรนิดนึงนะ ไม่รู้จะวูบร่วงเลยหรือเปล่านะอ่ะก็จะประมาณนี้นะ ขอบคุณที่ติดตามมารับชมนะ ใต้คลิปก็จะมีลิงก์นะเว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่ง Binance Binance Thai นะ แล้วก็ โอ เค เอ็กซ์ แล้วก็ Max Exchange นั่นเองนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย